สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับครูปิยะอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนเรื่องการสร้างคำในภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ แต่จะเป็นคำผสมคำซ้ำและคำซ้อนนะครับ ขอให้นักเรียนนะครับ ไปดูคลิปที่ครูนำมาให้ชมได้เลยนะครับ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
จะมาเรียนเรื่องการสร้างคำในภาษาไทย ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของการสร้างคำในภาษาไทย คำในภาษาไทยดั้งเดิมส่วนมากจะเป็นคำพยางค์เดียว ภาษาไทยก็จะต้องพัฒนาทั้งรูปคำและการเพิ่มจำนวนคำ เพื่อให้คำใช้ในการสื่อสารให้เพียงพอกับการเปลี่ยนแปลงของวัตถุ สิ่งของ และเหตุการณ์ต่างๆ ด้วยการสร้างคำในภาษาไทยให้มากขึ้นในรูปแบบต่างๆค่ะ ตัวอย่างคำนะคะนักเรียน เช่น กดดัน ข้างๆคูคู ใหม่เอี่ยม วางมือ กลมกลม เล่นตัว นักเรียนจะเห็นได้ว่าจากคำข้างต้นที่กล่าวมาสักครู่ จะเห็นการสร้างคำในภาษาไทยสามรูปแบบ นั่นคือ คำประสม คำซ้อน และคำซ้ำนั่นเองค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าคำประสมคืออะไร คำประสมคือคำที่สร้างขึ้นใหม่ โดยนำคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาผสมกัน เกิดเป็นคำใหม่ขึ้นมาอีกคำหนึ่ง และคำประสมสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทค่ะ ประเภทแรก เกิดคำที่มีความหมายใหม่ แต่มีเค้าความหมายเดิม ประเภทที่สอง เกิดคำใหม่ที่มีความหมายเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะอธิบายคำประสมประเภทแรก ที่มีความหมายใหม่ แต่มีเค้าความหมายเดิมค่ะ ตัวอย่างเช่น เตาแก๊ส หมายถึงเตาหุงต้มที่ใช้แก๊สเป็นเชื้อเพลิง เตาผิง หมายถึงเตาที่ทำด้วยอิฐสำหรับก่อไฟผิงในหน้าหนาว รถไฟ หมายถึงรถที่ใช้ไฟเป็นพลังงานขับเคลื่อน น้ำแข็ง หมายถึงน้ำที่แข็งเป็นก้อนด้วยกรรมวิธีอย่างหนึ่ง นักเรียนจะเห็นได้ว่าความหมายที่นำมารวมกันนั้นจะเกิดเป็นความหมายใหม่ แต่ก็ยังมีเค้าความหมายเดิมอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำประสมประเภทที่สอง เกิดคำใหม่ที่มีความหมายเปลี่ยนไปจากเดิม นักเรียนมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแรก ขาย หน้า ขายนักเรียนจะนึกถึงการค้าขาย ส่วนคำว่าหน้า นักเรียนก็จะนึกถึงคำว่าหน้าตา แต่เมื่อขายและหน้ามารวมกัน ก็จะหมายถึงรู้สึกอับอายค่ะ ตัวอย่างที่สอง แข็งข้อ หมายถึงคิดและกระทำการต่อต้าน ตัวอย่างที่สาม นายท่า หมายถึงผู้มีหน้าที่ควบคุมดูแลกิจการที่ท่าเรือ ตัวอย่างที่สี่ ปากมาก หมายถึงชอบว่าคนอื่นซ้ำๆซากๆค่ะ วิธีการประสมคำ นักเรียนสามารถใช้คำนาม คำกริยา หรือคำวิเศษมาประสมกัน เพื่อให้เกิดคำใหม่ขึ้นมา เมื่อประสมแล้วจะเกิดเป็นคำชนิดใดนั้น ขึ้นอยู่กับความหมายและการใช้คำ หรือขึ้นอยู่กับบริบทแวดล้อมต่างๆที่นักเรียนใช้นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแรก คนใช้ คน คือคำนาม ใช้เป็นคำกริยา เมื่อนำมาประสมกันเป็นคนใช้ ก็จะกลายเป็นคำนามทันทีค่ะ ตัวอย่างที่สอง ตาขวาง ตาเป็นคำนาม ขวางเป็นคำกริยา เมื่อนำมาประสมกัน เป็นตาขวาง เป็นคำกริยาค่ะ ตัวอย่างที่สาม ห่อหมก ห่อเป็นคำกริยา หมกเป็นคำกริยา เมื่อประสมกัน ห่อหมกจะกลายเป็นคำนามค่ะ ตัวอย่างที่สี่ ตกลง ตกเป็นคำกริยา ลงเป็นกริยา เมื่อนำมาประสมกัน ตกลงจะกลายเป็นคำกริยาค่ะ ตัวอย่างที่ห้า กันศาสตร์ กันเป็นคำกริยา ศาสตร์เป็นคำกริยา เมื่อนำมาประสมกัน เป็นกันศาสตร์ กลายเป็นคำนาม ตัวอย่างที่หกนะคะ น้ำแข็ง น้ำเป็นคำนาม แข็งเป็นคำวิเศษ กลายเป็นน้ำแข็ง ซึ่งเป็นคำนาม คำเหล่านี้ไม่ว่านักเรียนจะใช้ในคำไหนนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับบริบทและแวดล้อมที่นักเรียนนำไปใช้นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับข้อสังเกตของคำประสม คำประสมมักจะทำหน้าที่เป็นคำนาม ตัวอย่างเช่น คำว่าแม่ แม่ครัว แม่มด แม่น้ำ และคำว่าลูก ลูกน้ำ ลูกเสือ ลูกเล่น เป็นต้นค่ะ คำกริยานะคะ ตัวอย่างเช่น ติด ติดดิน ติดตัว ติดตา หรือคำว่ากิน กินแรง กินใจ กินที่ เป็นต้นค่ะ และคำวิเศษนะคะ ใจ ใจจืด ใจหาย ใจดำ และคอ คออ่อน คอแข็ง คอตก คำเหล่านี้มักจะมีข้อสังเกตง่ายๆค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องคำซ้อน คำซ้อนคือคำที่เกิดจากการนำเอาคำตั้งแต่สองคำขึ้นไป ซึ่งมีเสียงต่างกัน แต่มีความหมายเหมือนกัน หรือคล้ายคลึงกัน หรือเป็นไปในทำนองเดียวกัน มาซ้อนคู่กัน ตัวอย่างเช่น เล็กน้อย ใหญ่โต เป็นต้น ปกติคำที่นำมาซ้อนกันนั้น นอกจากจะมีความหมายเหมือนกัน หรือใกล้เคียงกันแล้ว มักจะมีเสียงใกล้เคียงกันด้วย เพื่อให้ออกเสียงง่าย สะดวกปาก คำที่นำมาซ้อน แล้วทำให้เกิดความหมายนั้น แบ่งเป็นสองลักษณะ คือ หนึ่ง คำซ้อนเพื่อความหมาย และ สอง คำซ้อนเพื่อเสียง นักเรียนทราบหรือไม่ว่าคำซ้อนเพื่อความหมายสามารถแบ่งได้เป็นกี่ประเภท คำซ้อนเพื่อความหมายนั้นสามารถแบ่งได้เป็นสามประเภทค่ะ คือความหมายเหมือนกัน คือคำแรกและคำที่สองที่นำมาผสมกันมีความหมายเหมือนกันทั้งสองคำ ตัวอย่างเช่น จิตใจ ทรวงอก สูญหาย เป็นต้นค่ะ คำซ้อนเพื่อความหมายประเภทที่สองคือ ความหมายคล้ายกัน คำแรกและคำที่สองที่นำมาผสมกันจัดอยู่ในประเภทหมวดหมู่เดียวกัน มีรูปแบบคล้ายกัน ตัวอย่างเช่น วัวควาย เรือนแพ และคำซ้อนเพื่อความหมายประเภทที่สามคือ ความหมายซ้อนตรงข้ามกัน คำแรกและคำที่สองที่นำมาผสมกัน ความหมายของทั้งสองคำตรงข้ามกัน ตัวอย่างเช่น ซื้อขาย ได้เสีย เท็จจริง ถี่ห่าง และชั่วดี เป็นต้นค่ะ คำซ้อนเพื่อเสียง เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของคำซ้อน คำที่นำมาผสมกันนั้น มีความหมายเพียงพยางค์ใดพยางค์หนึ่ง หรือสามารถมีได้สองพยางค์ แต่ละพยางค์มีเสียงที่ใกล้เคียงกัน ตัวอย่างเช่น เสื่อสาด ว่องไว ผันผวน ทอดถอน ทาบทาม โลเล เติบโต รุ่งริ่ง และซุ่มซ่ามค่ะ และนี่คือตารางเปรียบเทียบระหว่างคำประสมและคำซ้อนค่ะ เรามาดูทางด้านคำประสมนะคะ หนึ่ง นำคำสองคำขึ้นไปมารวมกันเพื่อสร้างคำใหม่ แต่เมื่อดูคำซ้อน เป็นการนำคำสองคำขึ้นไปมารวมกันเพื่อขยายความหมายของคำ คำประสมนะคะ ในตารางที่สอง เมื่อนำสองคำที่นำมาผสมกัน มีความหมายคือ ไม่เหมือน ไม่คล้าย ไม่ตรงข้าม ต่างจากคำซ้อน ที่มีความหมายคือ เหมือนกัน คล้ายกัน ตรงข้ามกัน และในตารางที่สามของคำประสม คือน้ำหนักของคำจะเด่นที่คำแรก ส่วนคำซ้อนจะเด่นพอๆกันค่ะ คำซ้ำ ซ้ำเพื่อเน้นน้ำหนักคำให้มากขึ้น โดยส่วนมากเป็นการซ้ำคำเดียวที่นำมาซ้ำ หรือใส่ไม้ยมก เพื่อย้ำความหมายของคำนั้นๆ ตัวอย่างเช่น แดงแดง ดำดำ กลมกลม งูงูปลาปลา ลมลมแล้งแล้ง คำซ้ำประเภทที่สอง บอกความไม่แน่ใจ ซ้ำคำให้น้ำหนักของคำและความหมายดูเบาลง ไม่หนักแน่นจนเกินไป ตัวอย่างนะคะนักเรียน ท้ายท้ายนั่งอยู่ข้างหลังหลัง เป็นต้นค่ะ คำซ้ำประเภทที่สาม แยกออกเป็นส่วนๆ บอกถึงสิ่งสิ่งนั้นมีมากกว่าหนึ่ง ตัวอย่างเช่น ชิ้นชิ้น เรื่องเรื่อง ตู้ตู้ เป็นต้นค่ะ และคำซ้ำประเภทสุดท้าย ซ้ำเพื่อให้เกิดภาพพจน์ เป็นคำซ้ำที่บ่งบอกถึงการเกิดภาพของเหตุการณ์ได้ ตัวอย่างเช่น หม้อข้าวเดือดปุดปุด เขาพยักหน้าหงึกหงึก เป็นต้นค่ะ ข้อสังเกตของคำซ้ำ เรามาดูกันว่าคำซ้ำสามารถสังเกตได้อย่างไรบ้าง คำต่างประเภทกัน ต่างชนิดกัน ซ้ำกันไม่ได้ ตัวอย่างเช่น นายดำ ดำนา ดำแรกเป็นนาม ส่วนดำข้างหลังเป็นดำกริยา คำคนละชนิดกัน ไม่สามารถซ้ำกันได้ ในกรณีพูดแล้วหยุด มีจังหวะหยุด ถือว่าไม่ได้ทำกริยาต่อเนื่อง จึงไม่ใช่คำซ้ำ ตัวอย่างเช่น ไป ไป ไปให้พ้น นี่สังเกตได้ว่าไม่ใช่คำซ้ำ เป็น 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 ตาย เป็น ตาย ถือว่าไม่ใช่คำซ้ำ เพราะคำซ้ำนั้นต้องเป็นคู่คู่ไป เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนเมื่อได้เรียนรู้การสร้างคำในภาษาไทย ไม่ว่าจะเป็นคำซ้ำ คำซ้อน หรือคำประสม อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนที่บ้านกันนะคะ
ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เมื่อนักเรียนรับชมคลิปจบไปนะครับ ในเรื่องของคำประสมคำซ้ำและคำซ้อนนะครับ ขอให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจเรียนกันทุกคนนะครับ ใบงานในงวดนี้ก็คือทำเป็น mind map เหมือนเดิมนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจในการทำงานนะครับ ขอบคุณมากครับ